สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนายอีกแล้วนะคะ วันนี้คลิปนี้น่าจะมา เนี่ยค่ะ เก็บฝักแมมขนนกขาวให้ทุกคนดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีว่า ก่อนหน้านี้เขามีดอก แบบนี้ค่ะ นี่ดอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยค่ะ ขนนกขาว อันนี้จะเป็นดอกสีออกชมพูละเลื่อนละเลื่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เริ่มมีฝักแล้ว นี่ฝักเขาเริ่มโผล่แล้ว อันนี้ก็คือฝักเขาแก่แล้วค่ะ ก็เลยวันนี้จะมา ชวนทุกคนมาเก็บฝักของแมมขนนกขาว ดอกชมพูให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาให้ดูกันนะคะว่าฝักขนนกขาว เขาก็จะคล้ายๆฝักขนนกเหลืองอะค่ะ เขาจะมี ฝักที่ยื่นออกมา เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีสีชมพูละเลื่อนละเลื่อนคือคือเขาจะยื่นออกมาพ้นหนาม เพราะว่าอันนี้คือเขาแก่แล้ว นะคะ เดี๋ยวนะดึงออกมาให้ดูเลย จึงเนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ ได้แล้วหนึ่งฝัก ค่ะ อันนี้ก็คือฝักที่แก่แล้วนะคะ มาดูต้นต่อไป ต้นนี้ นี่อันนี้ก็มีฝักแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ฝักจะออกแดงๆนิดหนึ่ง ใช้มือดึงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า ดึงง่าย นี่อันนี้จะสีจะเข้มขึ้น มีอีก นี่ค่ะ นี่ อันนี้ดอกที่เมื่อกี้ให้ดูค่ะว่าดอกเขายังบานอยู่ นี่ จะบอกว่ามีฝักที่ไม่ได้ดึง อันนี้จนแบบว่าแห้งแล้วค่ะ แต่ก็ ยังเพาะได้อยู่ค่ะ ก็ไปล้าง ได้แล้ว เดี๋ยวหนูจะให้ดูอันที่เขายังไม่แก่ค่ะ ยังไม่แก่ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ อ่า ฝักอันนี้คือเขียวๆอยู่ แล้วเขาคือยังยังไม่โผล่พ้นหนามออกมานะคะ คือถ้าพ้นหนามก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ที่นาให้ ให้ดูกัน นี่ค่ะ อันนี้ก็รอก่อน รอไว้ก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นนี้ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ กลมสวยน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นขนนกขาวดอกชมพูเหมือนกัน แต่อันนี้ฝักเขาโผล่ออกมาแต่ว่า ไม่แดงเขียวแต่ก็ สุกแล้วค่ะ เก็บได้แล้ว นะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ อันนี้น่าจะได้เมล็ดหลายเมล็ดอยู่ไว้ <laughs> ขออภัยค่ะ นี่ ได้อีกหนึ่งฝักแล้ว ไปดูต้นต่อไปกันค่ะ มาถึงต้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็ อ้วนท้วนกลมสมบูรณ์ดี จะเห็นว่านาแอบเอาอันนี้ไว้ <laughs> เพราะบางทีนาชอบแบบว่าผสมให้มันแบบ ให้ขนมันออกมาเนี่ยเป็นประมาณเนี้ย ไว้ เดี๋ยวนะ อันนี้มันตาย เก็บก่อนเก็บก่อน แยกก่อนแยกก่อน ให้ขนมัน ออกสีเหลืองๆหรือว่าออกจะเป็นแบบช่อๆเหมือนขนนก ขนนกเหลืองอะค่ะ แล้วก็อย่างอยากได้ดอกขนนกขาวที่อยากได้อยากได้ดอกสี สีเหมือนขนนกเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยจะชอบเอามามาผสม แล้วก็ให้ได้ลูก สีที่มันแบบว่า ออกชมพูให้ได้ดอกอะค่ะ สีชมพู นะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ <laughs> นี่ก็จิ้มไปจิ้มมาจิ้มไปจิ้มมาอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ได้ขนนกเหลืองที่แบบว่าดอกออกขาวๆริ้วๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลกดีค่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาเก็บ ต้นนี้กัน จึ๊บ นี่ได้สามฝักเลย อันนี้ไม่ต้องใช้ฟอร์เซ็ตก็ได้นะคะ เพราะว่า หนามเขา ไม่ได้แข็งแล้วก็ไม่ได้ทิ่มมือ นี่ ฮึบ อ่ะ อันนี้อีก แล้วฝักเขาหยิบง่ายด้วยค่ะ นี่อีกนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เขียว แต่โซนของนาตรงนี้คือนาแยกไว้เป็น ขนนก ขาวที่เป็นดอกสีชมพูหมดเลยนะคะ นี่นี่นี่อันนี้ค่ะ ต้นนี้ดอกสีสวยค่ะ สีแบบชมพู ชมพูเข้มเลยแหละ เข้มกว่าอันนี้อีก อันนี้ก็ยังชมพูเข้ม แต่ก็ นี่อันนี้เป็นลูกที่นาเพาะเมล็ดเองทั้งหมดเลยนะคะ จากตอนแรกปีแรกๆนามีนะแบบ มีแม่ไม่กี่ต้นเอง นี่ค่ะ อันนี้ อีกสองฝัก อันนี้แดงแล้ว แต่อันนี้เขาก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็เก็บได้เลย อันนี้อีก นี่ ได้หลายฝักแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีต้นใหญ่อีกสองฝัก คือบางทีมันก็ยังไม่แดงหรอกนะคะ แต่ว่ามันมันแทง ออกมาแล้ว พ้นหนามออกมาแล้วนะก็จะเด็ดเลย เนี่ยค่ะ แต่อันนี้แดงแล้ว นี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ ได้หลายฝักแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวไป อันนี้นาเดินมาอีกโรงนึงนะคะ อันนี้จะเป็น ดอก สีขาว แต่ว่านาก็เอา เนี่ย เอาไว้กับพวกขนนกเหลืองดอกชมพูนาก็ลุ้นว่ามันออกมามันก็จะ ดอกมันน่าจะสีสวยแหละ มันน่าก็น่าจะแบบมีทั้งขาวมีทั้งเหลืองชมพูอะไรเงี้ย ก็เลยจะเก็บรวมกันเลย นะคะ นี่ตัวนี้ได้สองฝัก ไหนอีก อ่ะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นขนนกขาวเมล็ดเหมือนกัน ดอกสีแบบจริงๆเขาก็มีชมพูละเลื่อละเลื่อนะคะ แต่ว่ามันไม่ไม่เข้มเท่ากับที่นาแยกไว้โรงโน้น ก็โน้นค่ะ โน้นเก็บไว้ นี่ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ ดูผ่านกล้องเลยค่ะ ไม่ได้ดูผ่านของจริงก็เลย นี่ ได้แล้ว อ่ะ มีอีก สองฝัก มีอีกค่ะ ค่อยๆนะ ฟืบกระโดดข้ามไปนู่นเลย ฮึบ เอ้ย <laughs> เลย <laughs> นี่ค่ะ นี่ อันนี้เหมือนจะเริ่มเหี่ยวละ นี่ค่ะ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค นี่ค่ะ ก็ได้มาประมาณนึง เดี๋ยวนะเทให้ดู ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะมาก แต่ก็ น่าจะพอได้สักแบบ สักพอตโฟมพอตหนึ่งอะค่ะ ก็ได้อยู่เสร็จจากนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการล้างล้างก็ที่เคยมีทำคลิปไปให้ดูอะค่ะ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ผึ่งแดด แล้วก็เอามาเพาะเมล็ดต่อค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวนามีจะไปผสมเกสรเอ่อฮาเนียนาด้วย เดี๋ยวนาจะไป ทำคลิปให้ดูอีก แล้วฮาเนียนามันเริ่มเริ่มแทงฝักแล้วด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ